เอาขึ้นขึ้น โอ้ยขึ้นลูกสาวขึ้นขึ้นยักเนี่ยบ้าน เราไปเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด
สาวลุกลุก
ดากเงี้ยแรงสั่นละ
ลุกลุก ลุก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  ก่อนลุกก่อน
ขึ้นขึ้น
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นลูกหลาขึ้นนี่ดิ เสียข้างเดียว
ไป เรียน ไปทางเด็ก ไปไปไป
กลับบ้านกลับบ้านขึ้นรถกลับบ้าน
ไปไปไปเมื่อบ้านเมื่อบ้านไปเขาเห็นแต่ไม่ต้อง
ไปถอยก็ไปถอยทำไมอีกวะ
แต่นี่ก็ถือว่าสูงกว่าเก่าอยู่เพราะคน
ลากงัวก่อน ลากมันก็มันเสียมันเข็นลงสิถอยรถอ่ะขาหักเด้อ พอพอพอ ไปขึ้นลูกลาขึ้น ยักก็ยัก
เร็วเร็วเร็ว เร็วสา
สูงกว่า
ขึ้นนี่กันนอนตัดตากน้ำจะดอกขึ้นเออขึ้นท่านละเออมันหูยังต้นน่ะ
นายอยู่ตัวขาหลังบ่ขึ้น
มันหนักก้น ก้นใหญ่
ไปไป ไปไปสาวไป บืนบืนบืน
หนึ่งสองสามแล้วนับต่อกันหนึ่ง
มันกระโดดไม่ได้
มันก็ มันหนักดากว่ะ
ขามันถูกบ่ได้
จองใส่ทางเครื่องดึงไป
มันหนาต่ำบ่ติ
ไปสาวไปฮึดฮึดเร็ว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 
มันหูกับบ่ตีง แต่ต้อยดากบ่ขึ้นติ
มันดิขาบ่ขึ้น เร็วเร็ว ตรงนี้มันก็มีเนาะ
ผู้ใหญ่โพดเว้ย
มันนอนมันลุกแต่ละเที่ยวมันเบ่งอึดอึดสมอยู่เนี่ย ไปไปไป ยึกยึกยึก
ขั้นขึ้นขาหนึ่งได้ขาสองบ่ยากเด้อเดี๋ยวนี้
ยึก
นั่นเออ
เมียขึ้นเมียขึ้นอยู่เลย
เมียขึ้นลูกเมียขึ้นเอา ขึ้นแล้วนั่นได้แล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมันขึ้นง่ายๆนึง
ลุกมาเลยลุก
ไปบ้านร้อยเอ็ดเพิ่นบัดเนี่ย มันจะกลับบ้านแล้ว